สวัสดีครับ วันนี้หมอพีนะครับ ก็จะมาตอบคำถามของคนไข้หลายคนเลย หลังผ่าฟันคุดไปเขาจะถามว่าเฮ้ยหมอตัดไหมเจ็บหรือเปล่าเนี่ยสัปดาห์หน้าที่ต้องมาตัดเนี่ยก็เดี๋ยวมาสาธิตวิธีการตัดให้ดูเลยนะครับคุณหมอทำเป็นคลิปไว้เนาะเดี๋ยวจะอธิบายร่วมไปด้วยนะเริ่มดูเลยดีกว่านะ อันนี้ก็จะเป็นแบบจำลองนะครับของตัวฟันในปากเนาะเป็นฟันล่างเนาะมีฟันหน้านะฟันกรามน้อยแล้วก็ฟันกรามใหญ่นะครับ ตำแหน่งของไหมเนี่ยก็จะอยู่บริเวณหลังฟันกรามซี่หลังสุดนะครับ อ่ะลองดูวิธีการตัดกันก่อน นะครับวิธีการตัดเนี่ยคุณหมอเขาจะใช้มือหนึ่งเนาะ ในการที่จะจับตัวไหมขึ้นมาก่อนนะให้ไหมเนี่ยมันห่างออกจากเหงือกได้บ้างนิดนึงให้มันมีช่องว่างหน่อยระหว่างตัวไหมกับตัวเหงือก นะครับอ่ะหนีบ หนีบเลยอ่าอีกมือหนึ่งก็จับกรรไกรมานะครับเห็นไหมเราดึงไหมขึ้นให้ห่างจากตัวเหงือกจากนั้นก็ตัด ปุ๊บ แล้วก็ค่อยดึงไหมออกมานะครับอ่า อ่ะทีนี้นี่มาดูตำแหน่งมาดูตำแหน่งนะอันนี้ อ่า เห็นไหมว่ากรรไกรเนี่ยมันสอดไปที่ใต้ปม แล้วค่อย ขยับตัวไหมออกมา เห็นไหมครับเนี่ยตอนนี้ไหมมันหลุดออกจากกันแล้วมันเป็นแค่เส้นธรรมดาแล้วก็ดึงออกมา มันจะรู้สึกแบบจั๊กจี้นิดนึงนะครับ อ่านี้ประมาณนี้นะอาการเจ็บเนี่ยอาจจะมีบ้างเนาะอย่างอันนี้ก็คือเอ่อพยายามทำให้ตัวไหมเนี่ยมันเอ่อคลายออกจากเหงือกนิดนึงนะครับให้ไหมมันห่างออกจากเหงือกนิดนึงเนาะจะเห็นว่าพอเราใช้ไอตัว forceps เนี่ยดึงออกมาเนี่ยมันจะมีช่องว่างพอดีครับระหว่างเหงือกกับตัวไหมเนาะ จากนั้นเราก็ เอากรรไกรสอดเข้าไปครับ ตัดปุ๊บนี่ไหมโดนแล้ว ไหมโดนแล้ว พอเสร็จมาจับเลย จับปุ๊บ ดุดปั๊บนะเอาจับอีกทีนึงแล้วก็ดึงออกทีนึง เท่านั้นเอง ครับเห็นไหมเหงือกเราก็ ยังสวยงามดีเนาะก็เป็นรอยไหมนิดๆนะครับนะก็หวังว่าจะพอตอบคำถามได้นะครับก็เจ็บน้อยกว่าตอนผ่าตอนฉีดยาชาแน่นอนนะครับโชคดีครับ